ไปเกี่ยวข้าวกัน ป้าน้อย ป้าน้อยหันมา เออน้องหนุ่มบายบายสวัสดีค่ะ เกี่ยวข้าวเหนียวกันครับ เกี่ยว เวลาห้าโมงเย็น มันมีเม็ดเขาอยู่ไหนนอนน่ะลอยข้างใต้มันมีเม็ดเขาอยู่วันวานว่ามีเขามันก็มีเห็นมัน มันมันแสกมาจากไหนแต่ว่าหญ้าอันนี้มันเป็นเขา
มันก็มีอยู่ มันก็อยู่ทางใต้
เขาแก้มหรือมันเป็นหญ้าตกลงเนาะ เขาแก้มมันยังสิหลายหรือมันเป็นหญ้าตัวนั้นบ่หญ้าดิ หญ้าอีหยังดีค่อย
น่าจะเป็นเขานกหรือเปล่านี่ เขานกแต่มันคือบ่ทันถอกมันอยู่หน้าตาเฮามันคือถอก
มันเป็นเขาใหญ่ไงมันสิสอดก้อนเขาใหญ่
บ่บ่มันเป็นยาอีหยังดอกนั่นนั่นเด้มันถอก
เขาหญ้าที่ค่อยกินหญ้าแต่ก้อนใหญ่ๆนะ
แล้วมันแรงถูกไหมมันถูกติดลม
เออมันหนักมันก็ติดแล้วเนาะมันหลายมันเต็มอุก อ่ะน้องหนุ่มถ่ายให้แม่หน่อย
อุ้ยหนุ่ยห่วงข้าวเยอะมาก
ถ้ามันได้อย่างนี้จะได้เยอะ
มาถ่ายได้ หมายถึงว่ามันต้องหยุดปะ
ไม่อย่าเอามือบังกล้อง
อุ้ยข้าวสวยมากเลย เกี่ยวข้าวกัน รวงข้าวสวยมาก ผู้ใดน่ะ พี่นาง เกี่ยวข้าวกันจ้าอุ้ยหนุ่ยห่วงเขางามแฮงเว้ย
ได้แล้วนี่เบิดพอแห้ง
น่า
หามันเป็นหยาเป็นโนนเป็นทราย
ห่วงข้าวสวยมากเลยค่ะ เออมองนี้ห่วงงามแห้งน่า ทำไมมันได้มองนี้นะ
ตอนนั้นมัน
มันมันดินทรายเราหามันต้องใส่ฝุ่นหลายๆมันสุกหนาออก กันไดซ้ำนี่เบิดของ เป็นรอยสอบได้นี่ <laughs> กันไดซ้ำนี่เนาะมันหมากดีอยู่เด้
เขางามเบิ่ง
ขนาดงานนั้นพี่ก้ายังได้เจ็ดสิบ
ได้ราคาสิบแปดบาทแค่นี้
สิบบาทยังบ่ สิบบาทยังบ่หอดแต่เราได้สิบสามบ่พี่ก้าสิบสี่
ซื้อมือจักบาท
บ่หูเด้อ บ่ได้ถามเลย
เอาแบบงาม
กระติกน้ำอยู่พุ่น <laughs> ข้าวเราสวยอยู่นะตรงนี้ น้องหนุ่มมาดูรถเกี่ยวข้าวครับผม
น้ำเยอะมาก
น้ำเต็มเลยแล้วก็ลงได้เหมือนเดิมรถอุ้ม มาน้องหนุ่มถ่ายให้แม่ตรงนี้หน่อยอ่ะ จากฝั่งนี้โอเค จับจับจับ อ่ะ กดถ่ายรูปไม่ได้เป็นอะไร ไม่ใช่กล้องธรรมดา เขาย่างง่าย ถ่ายแม่มา กินข้าวเลย ตัวนี้มันกดถ่ายไม่ไม่ได้เท่าไหร่ มันไม่ใช่กล้องธรรมดา เกี่ยวข้าวยามแลง หนุ่มสิไปฟังผลน้ำแม่อยู่บ่ ย่างไปอยู่บ่ ย่างไปอยู่บ่ บ่ต้องเอาขาพาขึ้นลุยไปเลยค่อยเปลี่ยนเกงมาสิหาขา
ไปเปลี่ยนกางเกง
ครับ
ถ้าเปลี่ยนกางเกงก็สิบ่ขู่กันติ
หืม
ถ้าเปลี่ยนกางเกงก็สิบ่ขู่
บ่ขู่อหย่างกับเปลี่ยนทั้งเสื้อทั้งกางเกงเอาขืนมาสิบาดขาลุยมาเลย
มันจะต้องต้องรีไหน
เออย่างมาเลย เนี่ยมาถ่ายรถเกี่ยวตอน เนี่ยมาถ่ายรถเกี่ยวเขาเกี่ยวมาทางนี้ ไปแล้วบ่ รถมาแล้ว รถพ่อใหญ่เลย ลุยน้ำไปเลย เท่แห้งเนาะลุยน้ำไปเลย ไปหาปลาหน่อยขึ้นเดี๋ยวสิไปทาง
ไม่ได้ครับ
หืม
เราอยากบอก
ฮะ
เราอยากบอก
ฟองน้ำดิ น้ำมันเป็นฟอง ไปทางฝุ่นอยู่บ่
ไปทางไหน
หรือสิไปหาปลาหน่อย
ไปทางฝุ่น
ฮะ
ไปทางฝุ่น
ไปติละ
ตรงนี้นะแต่ระวังนะมันมีหนาม
เอ้ยระวัง
มันเรียงต้นโตะ
ครับ เขาย่างสวยระวังมือเด้อเก่าเลยขาดีๆยกขาเก้งขึ้น ยกขาเก้งขึ้นมันสิเปียกค่อยๆย่าง ไปได้บ่ล่ะ อุ้มอยู่บ่ ฮะ
มันมักไหลลง
ฮะ
ครับ
เฮ้ย
เอาลง
เอาคืนเอาลงเอาลงไปลง สิบาทขา ไป ยังไม่ครบ